วันนี้นะครับจะเป็นเรื่องราวของคนที่ชอบเครื่องรางของขลังนะฮะ เรามีผู้ชายคนหนึ่งครับเขาสะสมเนี่ยเรียกได้ว่าสะสมมาทุกรูปแบบเลยมีหมดทุกอย่างสะสมมาตลอดเลยนะครับเป็น10 ปีด้วยกันคุณผู้ชมครับ พอได้มาเสร็จปั๊บเนี่ยก็เริ่มมีอาการที่แปลกๆไปคือเพื่อนได้บอกว่าเฮ้ยทำไมท่าทางแบบแปลกๆดูลุกลี้ลุกลนเรายังไม่รู้นะครับว่าจะช่วยยังไงบ้างตั้งใจดูสัมภาษณ์นี้ให้ดีครับ สวัสดีครับมีชื่อเล่นไหมฮะ
มีแน่นอนครับผมชื่อนายวรตุตคำคึงถึงสวรรค์ครับ
ปัจจุบันนี้อาศัยที่ไหนครับ
ตอนนี้ก็มาเริ่มทำธุรกิจปลูกข้าวบนดาวไททันอยู่กับพ่อเนี่ยเลยครับ
อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
จะให้นับจริงๆนี่ก็อาทิตย์หน้านี่ผมก็จะอายุ3 ขวบแล้วนะฟันน้ำนมนี่เริ่มจะร่วงออกจากปากหมดแล้ว
ครับเริ่มสะสมแบบพวกเครื่องรางของขลังตั้งแต่ไหนฮะ
จริงๆแล้วผมเริ่มสะสมเครื่องรางของขลังเนี่ยมาตั้งแต่สมัยที่พี่ผมเริ่มเลิกเที่ยวกลางคืนแล้วครับพอดีว่าพี่ผมเนี่ยเคยโดนผู้หญิงมาหลอกเอาไปนะครับพี่ผมก็เลยใช้เครื่องรางของขลังตัวนี้ผมในการบำเรอกามของตัวเองนะครับ หลังจากนั้นก็ผมพี่ผมก็เลิกเที่ยวกลางคืนนะผมแล้วก็ให้เครื่องรางตัวนี้กับผมมาครับเนี่ยรุ่นนี้นี่เสียบทีเห็นโลกหน้าเลยนะครับจากนั้นก็ผมเพื่อนผมมันก็ขโมยของขลังชิ้นนี้จากผมไปผมก็ไม่รู้ทำไมก็ผมมันอาจจะเชื่อในเรื่องของ
เรื่องเสน่ห์มั้ง
อยากได้ผู้หญิงก็ว่ากันเถอะ
ใช่ครับมีเหตุผลครับพี่ตั๊กพี่กิตจากนั้นผมก็มารู้ข่าวอีกทีนะผมว่าเพื่อนผมนะมันไม่มีแล้วนะครับ
เฮ้ยทำไมอ่ะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันนะพี่กิตบางทีมันอาจจะเกิดจากอาการที่ว่าเพื่อนผมมันอาจจะใช้ผิดวิธีก็ได้ เพราะว่าก่อนที่พ่อผมจะเสียพ่อผมได้บอกกับพี่ชายว่าในขณะที่เราใช้เครื่องรางของขลังตัวเนี้ยต้องยกมือขึ้นด้วย
อ้าวแล้วสรุปมัน work ไหม
ผมก็ว่ามัน work อยู่นะพี่ผมเคยยัดเข้าไปในประตูหลังทีนึงอะ
รู้สึกสะใจป่ะ
โคตรสุดเลยครับผมลืมบอกพี่กิตอย่างหนึ่งไอ้ของขลังชิ้นเนี้ยมันสั่นได้ด้วยนะบางทีนี่ผมกดสวิตช์เบาสุดนี่มันลอยขึ้นมาอย่างนี้เลยนะพี่กิต
ไม่แล้วคุณโอเคเหรอหมายความว่าสั่งแล้วคุณแบบโอเคกับมันเหรอ
ตอนแรกผมก็ไม่โอเคนะพี่กิตแต่หลังจากที่ผมใช้มาเป็นระยะเวลา10 ปีเนี่ยผมก็เริ่มชอบไทม์ไลน์ก็เริ่มปั่นป่วนแล้ว
แล้วคุณยังมีอาการประหลาดๆอยู่ปะ
มันก็ยังมีนะพี่กิต
ทุกวันนี้คุณจะเข้าปะคุณจะแบบมีอาการเข้าอะไรอย่างงี้ปะ
พี่กิตหมายถึงการเอาของขลังใส่เข้าไปในตัวเองใช่ไหมครับ เอาเข้าผมตอนนี้ก็ยังเข้าอยู่นะ
อย่าได้ช้าเลยครับเจอคุณดิวจิตสัมผัสได้เลย
อุ้ยอุ้ย
ใจเย็นๆ
มันจะเย็นได้ไงล่ะครับคุณหลิวโอ้โหถ้ามันจะมันซะขนาดนี้ โอ้โหพี่ตั๊กจะตกใจอะไรสนใจเอาด้วยคนไหมพี่ตั๊ก
ตอนนี้โอเคไหมครับ
แค่ดิโดคาอยู่ในตูดมันไม่ได้เสียวอะไรมากมายแล้วครับคุณกิต
ตอนนี้โอเคไหมครับตอนนี้โอเคไหมครับตอนนี้โอเคไหมครับ
ถ้าจะถามสักขนาดนี้ก็ไม่โอเคก็ได้ครับตอนนี้ก็รู้สึกหัวใจเต้นแรงครับแล้วก็มีอะไรไม่รู้ตุงๆอยู่ที่กางเกงด้วย
และนี่คือเหตุการณ์น่าขนลุกที่เกิดขึ้น ซึ่งทางทีมงานได้สอบถามไปยังแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ เพื่ออธิบายอาการที่เกิดขึ้นในเบื้องต้นครับ
ตอนนี้ผู้ป่วยมีอาการเซียนค่ะ
และนี่คือคำวินิจฉัยเบื้องต้นจากแพทย์เท่านั้นครับ ซึ่งคุณผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ
ทุยอาการแบบนี้ใครก็ตอบได้ครับ
มีผู้ชายคนหนึ่งเขาตามคุณมาแล้วเขาบอกว่าเขาอะมาเอาของคืน
นี่คุณริวบอกเขากลับไปได้เลยนะครับผมเพราะว่าผมไม่คืนโว้ยก็ของเล่นมันขนาดนี้ครับใครจะไปอยากคืน